สองคนมากันถึงตีหนึ่ง อีก อีกสองคนมาถึงตีสี่ ไปหลงอยู่
มันไม่ได้หลงหรอกมันไปโปรดตอนนั้นตอนนี้อ่ะเออ มุมนั้นมุมนี้ซอยนั้นซอยนี้ก็ไปโปรด อย่าไปคิดว่ามันหลง ให้ลงมาแล้วในโลกใบนี้เออนี่มันยังไม่ทั่วทั้งใบเลย <laughs> มันแวะตรงไหนมันแวะไปตรงไหนแวะตรงไหนก็โปรดไปตรงนั้น จำข้อนั้นไว้นะ เพราะว่าบางหมู่บางเหล่ามันก็ออกมาลำบากมันคาอยู่ตรงที่นี้ที่นั้นที่โน้นอะไรเงี้ยมันก็ต้องไป ไปหา รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง มันก็ไปบางทีก็โดนจิตโดนใจบ้างก็ไป อะไรประมาณนั้น ไม่รู้เรื่องเฉยๆ คือเราเองเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้ control เรา คนเดียวนะ อืม อย่าคิดว่าตัวเอง control ตัวเองคนเดียวไม่ใช่นะ ธาตุเนี่ยมันสากลเป็นธาตุกลางๆไอ้จิตวิญญาณทุกดวงไม่ว่าของตัวเองมันก็เป็นเพียงผู้มาอาศัยธาตุนี้ อย่าคิดว่าเป็นของตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่อาศัยร่วมกันในธาตุนี้มันก็ไม่ใช่แค่ดวงจิตเดียว เออ ตัวเองอาจจะเป็นดวงจิตเป็นที่เป็นประธานเป็นหลัก ในการอาศัยร่างนี้รูปนี้แต่มันยังมีจิตประกอบอีกหลายๆอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องของกรรมเรื่องของวิบากเรื่องของวาสนาเรื่องของบุญบารมีจิตแต่ละประเภทของแต่ละดวงที่มา ร่วมด้วยช่วยกัน control เนี่ยเนาะ เพราะว่ามันคือธาตุ สากลธาตุกลางๆ อะไรเงี้ยส่วนส่วนจิตที่เป็นประธานหลักในการ control ที่เรียกว่าตัวเองตัวเองของทุกๆตัวเองก็อีกอีกอีกเรื่อง และไม่ว่าจะเป็นจิตดวงไหนก็ต้องสละ ธาตุสละขันธ์สละ สังขารตัวมันเองในที่สุด เห็นไหม มา control ชั่วคราว แต่นั้นเราก็แค่ อุปโลกใช้ไปในการโปรด ออกแรงหน่อย ลงแรงหน่อยลงกำลังหน่อยโปรด ตอนนั้นตรงนี้ก็ไปนะ ประมาณนั้น ก็ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เหมือนเดิมไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ มันเป็นเนื้อหานิโรธที่สรุปให้สังสารวัฏกันอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเนื้อหาของมหาสุญญตานิพพานที่สรุปล้างทุกอย่างได้ตลอดเวลาเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ถ้าไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ถ้าไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ อย่างนี้มันจะเป็นเนื้อหานิโรธที่สรุป จบช่วยสังสารวัฏตลอดเลย ถ้าไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ อย่างเงี้ย จบช่วยไปด้วยกันตลอด ฉะนั้นไม่มีหน้าที่อื่น สรุปตัวสรุปช่วยสังสารวัฏกันไปเรื่อยๆจบตัวจบช่วยกันไปเรื่อยๆมันมีอยู่เท่านี้ ไม่มีหน้าที่ส่งเสริมญาณทัศนะหรือว่าทิฏฐิ หรืออะไรเลยไม่มีหน้าที่ส่งเสริม ถ้าส่งเสริมมันก็เป็นสังสารวัฏในตัวส่งเสริมซะเอง มันก็เหมือนกับส่งเสริมทุกข์ ส่งเสริมอนิจจังไม่ส่งเสริมหรอ ส่งเสริมสิ่งที่อนัตตาไม่ส่งเสริมนะ มันไม่ใช่การส่งเสริม อันทุกที่มันก็คือจบตัวจบช่วยกันยุติตัวยุติช่วยกัน ใช้รหัสในที่มอบให้อยู่เรื่อยๆ ทำไมก็จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิม แล้วมันจะเสถียรกันหมด เหมือนก็ลูกไม่อยู่แค่ไม่อะ ฟังดีๆนะไม่อยู่แค่ดับ ฟังดีๆไม่อยู่แค่ยุติ มันไม่อยู่แค่หยุดไงฟังไว้ดีๆถ้าไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ และสิ่งนี้มันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆเอง เรียกว่ามหาสุญญตานิพพาน ล้างทุกสังสารวัฏล้างทุกสิ่ง ฟังดีๆแล้วก็ใช้ดีๆ ฟังแล้วก็ใช้ เอาไปใช้ด้วย ใช้โปรด ถ้าไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาถ้าไม่เอา เห็นไหม ไม่เอาก็ไม่เอาตัวไม่เอาเอง แต่ถ้ามันอยู่แค่ไม่เอาอะไร มันก็เฉพาะอยู่แค่นั้น อืม มันก็เฉพาะอยู่แค่นั้นแหละ มันก็ ไม่เป็นเนื้อหามหากรุณา มันต้องล้างตัวไม่เอาด้วยถ้าไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เพราะถ้าอย่างนี้มันจะกลายเป็นไม่มีขอบเขตเสถียรกันไปเลย กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างเรียกว่าว่างล้างไปด้วยกันสรุปไปแบบนี้ มันเป็นมหากรุณาในประโยคเดียวมหากรุณากันในประโยคของเขาเลย แล้วก็ใช้เรื่อยๆ ยุคนี้มันไม่ใช่แค่จบตามดับตามวางตามว่างตามมันไม่ใช่ ยุคนี้มันเป็นยุคของมหากรุณา จบช่วยจบแล้วจบช่วย ดับแล้วดับแล้วดับช่วย มันเป็นยุคมหากรุณา ส่วนที่เราเห็นอยู่นะมันเป็นรูปแบบของการใช้กรรมเฉพาะทาง กรรมเฉพาะทางมันก็ โลกเฉพาะโลก กรรมเฉพาะทาง โมแต่แบบนั้นโมแต่แบบนี้โมแต่แบบนี้โมแต่แบบนั้นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นแบบไหนแบบอะไรหลากหลาย เรียกกรรมเฉพาะทาง ของโลกของสังสารวัฏ แต่เนื้อหาที่ประกาศว่านี้มันเป็นเรื่องของมหากรุณา ที่มันไร้แง่ไร้มุมไร้เหลี่ยมไร้คู ถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวอะไรนี้ ไร้เหลี่ยมไร้คูไร้แง่ไร้มุม ถ้าแค่ไม่เกี่ยว มันก็ยังเป็นมุม ของตัวเองอยู่ ถ้าว่าไม่เกี่ยวถ้าแค่ไม่เกี่ยวมันก็ยังเป็นมุมของตัวเองอยู่ มันยังเป็นมุมของตัวเองอยู่ไม่เกี่ยวไง ไม่เกี่ยวกับอะไร ทีนี้ถ้าไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว ไปอย่างนี้ ล้างความหมายคู่ จำไว้นะ มัน ไม่ว่าจะคู่หรือจะขี้มันเป็นทิฏฐิหมด มันเป็นทิฏฐิหมดเลย นั้นล้างความหมายคู่มันหมดคู่หมดขี้ไปด้วยกัน ล้างทั้งไม่ล้างทั้งไม่ไหม้ ถ้าไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหม้ อย่างนี้มันก็ล้างหมดทั้งไม่ไม่ไหม้ แล้วก็บอกแล้วว่าสิ่งที่ตามมาก็คือมันก็กลายเป็นไม่มีขอบเขตไปไร้ร่องรอยเสถียรกันไป เรียกว่ามหาสุญญตานิพพานเสถียร ไปกับทุกอย่าง ล้างไปแบบเสถียรกันไปเลย มันบอกว่ามันก็เลยมันจึงโปรดได้หมดไงทุกอย่างโปรดได้หมดทุกภพภูมิโปรดได้ทั้งนั้น แม้โขดหินดินทรายต้นไม้ใบหญ้าไม่มีชีวิตจิตวิญญาณก็โปรดได้หมดเพราะมันเสถียรกันไป มันก็เลยกลายเป็นโปรดกันไปเอง อันเนี้ยเนื้อหาแบบนี้ต้องขยันสรุป ขึ้นมาเลยบ่อยๆเพราะว่า ไอ้กระแสเฉพาะของสังสารวัฏเนี่ย สังสารวัฏเนี่ยมันมัน มันคุ้นเคยกับการเฉพาะ เฉพาะของตัวเองเฉพาะ ความหมายก็เฉพาะในความหมายความเห็นก็เฉพาะในความเห็นตัวรู้ตัวเห็นก็เฉพาะในตัวรู้ตัวเห็นมันคุ้นเคยการเฉพาะ นั้นทุกลูกไม่ดำริเนื้อหาที่มันล้างมันก็ต้องตัวล้างเองขึ้นมาบ่อยๆเนี่ยลูกจะทนกระแสเหล่านั้นไม่ได้ จะถูกกลบฝังไปด้วยกัน เหมือนกับรู้ท่ามกลางสังสารวัฏแต่โดนสังสารวัฏกบฝัง ท่ามกลางแบบ มันมันมันไม่ล้างตัวท่ามกลาง มันก็โดนกบฝังโดนบีบคั้นอยู่นะ มันทะลุกระแสไม่ได้ นั่นต้องขยันระลึกขึ้นมาล้างบ่อยๆไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เออไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา ถ้าไม่ใช่ลูกก็ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ คือล้างทิ้งไปเลยทั้งใช่ไม่ใช่ อย่างเนี้ยมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอย ล้างสังสารวัฏไปด้วยที่รู้ท่ามกลางมันอยู่ก็ท่ามกลางแบบล้างมันอยู่ ไม่งั้นมันก็จะไหลตามคำคตินิยมค่านิยมความคุ้นเคยนิยม ก็เรื่องของการเฉพาะทั้งหมดเพราะว่านิยม มาจากการเฉพาะทั้งนั้น อย่างแค่ไม่อย่างเงี้ยบางทีก็ไปไปแค่ไม่โดยไม่รู้ตัวด้วยไม่ได้เฉลียวด้วย ลูกก็ไม่ล้างมัน ไอ้ไม่แบบนิ่งไอ้ไม่แบบเฉยเนี่ยมันมันบอกตัวเองว่าไม่แต่มันเป็นเนื้อหาไม่ไปแล้วไง มันก็แค่ไม่ เออมันยังไม่ไร้ร่องรอยจากสิ่งนี้ไปเลย แล้วก็ต้องสรุปขึ้นมา ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไม่มันออกจากตัวนิ่งตัวเฉยไปอีก <laughs> ตัวนิ่งตัวเฉยมันยังมีขอบอยู่เลย มีเขตอยู่ <coughs> ท่าน ท่าน ท่านมีอยู่แล้วท่าน บอกเขาอย่าอย่าอมมาให้หน่อย คิดว่านิ่งเนี่ยมันคืออะไรมันคือความเคยชิน เฉยนั่นคืออะไรมันคือความเคยชิน มันกำลังอยู่ในซอย ของตัวเอง ในตรอกของตัวเองและในที่สุดก็เหมือนกับหมาจนตรอก ก็ ก็ พอไม่นิ่งหน่อยมันก็รีบเข้าไปสู่ตรอกที่มึงคุ้นเคย อืมสลายไปสิก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้มันจะได้ ไม่มีขอบเขตไปจากนิ่งและจากไม่นิ่ง มันจะได้ไม่มีขอบเขตไปจากทั้งเฉยและไม่เฉย อืมไม่นอกเหนือนิ่งไม่นิ่งไปนอกเหนือตัวเฉยไม่เฉยไป ไม่มีตรอกไม่มีซอกไม่มีซอยเพราะมันไม่มีขอบเขต
แต่ละคนก็กำลังปรับแบบว่า
ก็กำลังปรับทั้งนั้น เพราะว่ามัน กำกำลังสละความเคยชินของตัวเอง คนกำลังสละความคุ้นเคยของตัวเอง มันคุ้นเคยการแช่แบบไหนทรงแบบไหนดำรงแบบไหนนั่นทุกคนกำลังสละความคุ้นเคย กำลัง ออก จากตัวออกเอง ไม่ใช่แค่กำลังออกจากที่แคบ ไม่ใช่แค่กำลังออกจากความคุ้นเคยนี่มันออกทั้งตัวออกตัวไม่ออกออกจากตัวออกเอง ต้องเอาไปลึกดีๆสิ่งที่ท่านให้เพราะมันจะไปตามนั่นแหละ ไปตามนั่นเอง คือมนุษย์เนี่ย มัน มันยังไม่พร้อมที่จะเห็นออร่าที่มันเกิดขึ้นจาก การที่มันสละตัวสละเอง มันยังไม่พร้อมที่จะเห็นในออร่าเหล่านั้นในภาพเหล่านั้นดังนั้น มันก็เลย ไปลดความสมุจเฉท มันก็เลยลดความสมุจเฉทไม่เด็ดขาด แต่ถ้ามันเห็นมันก็ภาคทิพย์มันเห็นเนี่ย พอมันเริ่มไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันว้าออกแล้วภาพมันกว้างกว่าเดิมกว้างกว่าเดิมมันไร้ขอบเขตยิ่งกว่าเดิม ไอ้อย่างเนี้ยมันก็เลยไปกระตุ้นสมุจเฉทให้กับเขาเองในภาคทิพย์ทั้งหลายดังนั้นตอนเนี้ยแต่ละชั้นแต่ละภูมิเนี่ยอลังการมาก ไม่อดไม่อยากไม่อึดแนวร่วม มหากรุณาร่วมไม่อึดเลย เขาก็เห็นมันเห็นด้วย มันเห็นออร่าเห็นอานุภาพเวลามันดำริแต่ละครั้งตามเนี่ย มันยิ่งกว่าเดิมอีกมันยิ่งกว่าที่มันเป็นอยู่อ่ะเดี๋ยวมันสว่างอยู่แค่นี้มันยิ่งกว่านั้นอีกอีกอีกเขาก็เลยขยัน อนุสติ ระลึก ภาษาสังคมมันชอบใช้คำว่าอนุสติแต่หลวงพ่อใช้คำว่าอนุสติ ขยันระลึก ตามนั้น มันก็ขยับออกมันอัพออกอัพอัพทิ้งอัพ อัพทิ้งอัพอัพทิ้งอัพ แล้วมันจะกลายเป็นอะไรมันก็กลายเป็นไม่มีขอบเขตเลย มันไม่ใช่แค่อัพ อัพอัพ แล้วก็อัพอยู่ตรงอัพ นี่มันอัพทิ้งอัพ มันไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองมันก็เลยกลายเป็นไม่มีขอบเขตไงลูก อย่างนี้มันจะกลายเป็นอาชญะขึ้นมา ในเรื่องของการตรัสรู้ช่วยจบช่วยแบบฉับพลันฉับพลัน ดังนั้นลูกก็ต้องขยันสรุปล้างตัวสรุปเองแหละเออไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยต้องขยัน ให้มันฉับพลันให้มันรวดเร็วหน่อยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันให้มันฉับพลันให้มันไวหน่อยที่ไม่เอามันทั้งเอาไม่เอาไม่ไวหน่อย พอตัวแช่มันก็ผ่าช้ามันไม่ฉับพลัน ความคุ้นเคยมันก็มันก็ลดความฉับพลันลง แช่ซึมทรงอย่างนี้อย่างนั้นตัวเขาอยู่ทั้งนั้น ตัวเขาอยู่กับนามธาตุนามธรรมตัวเขาอยู่สภาวะจิตทั้งนั้นเลย ไอ้ความคุ้นเคยเหล่านี้เราต้อง ตรัสรู้ว่ามันมันมาตั้งแต่เราเริ่มมีจิตขึ้นมา ตั้งแต่เริ่มมีจิตดวงนี้ขึ้นมา มันเริ่มคุ้นเคยมาเรื่อยๆไง มันนานขนาดไหนวะ แต่ก็บอกว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยขึ้นมาสักหมื่นปีก็ไม่ใช่เวลาใช้เวลาหมื่นปีแล้วโค่นแล้วมันล้มไม่ใช่โค่นมันในวันเดียวมันก็ล้มไม่ถึงวันมันก็ล้มไอ้ต้นไม้ต้นนี้มันขึ้นมาหมื่นปี แต่มันต้องคมจริง ต้องคมยิ่งกว่าคมจริงๆก็นี่ไงก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้วมันจะไปเหลือหาอะไรหมื่นปี พันปีร้อยปี นะ มันจะไม่เหลืออะไร ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้วมันจะไม่เหลืออะไร เออถ้าแค่ไม่เอามันก็ยังเหลือก็เหลือตัวไม่เอาแหละ อันนี้มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอามันก็จะไม่เหลือทั้งตัวเอาแล้วตัวไม่เอา มันไม่เหลืออะไรอ่ะต่อให้คุ้นเคยมาในอารมณ์นั้นอารมณ์นี้ จะนับภพชาติไม่ถ้วนนับการกลับไม่ถ้วนแต่ก็ไม่เหลือ ยังไม่เหลือไปเองขอให้มหากรุณาไปตามนั้น ขยันระลึกขึ้นมาล้างในตัวระลึกเองนุสติขึ้นมาล้างในตัวนุสติเอง ให้มันยิ่งกว่าบ่อยๆ จนกระทั่งไงไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันคือมันคือทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาเลย มันคือมันคือทุกอย่างมันคืออยู่แล้วตลอดเวลา ท่านี้มหากรุณาออกไปแบบไม่ปรากฏสัญชาติ คือโปรดแบบไม่ปรากฏผู้โปรด มันไร้ร่องรอยล้างไปเลยในภพภพทุกภพทุกภูมิแบบไม่ต้องพรหมาจโลกาธิปติ หามติอะไรนะ เมื่อเงี้ยโปรดกันแบบไร้สัญชาติ ต้องดีๆหน่อย ให้จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยรู้ไหมว่า มันจะเรียบไร้ล้างไร้ล่องลอยไปทั้งผู้โปรดผู้ถูกโปรดไปด้วยกันเลย อย่างนี้มันไม่กระทบกับสรรพสัตว์ไม่กระทบกับสังสารวัฏ แล้วมันจะหมดปัญหาเรื่องโปรดได้โปรดไม่ได้ ไอ้ที่มันโปรดได้โปรดไม่ได้เพราะมันไม่ล้างตัวโปรด มันมีตัวผู้โปรด มันยังไม่ใช่มหาสุญญตานิพพานโปรดจริงๆ เออ ขององค์มหาบารมีทั้งหลายก็มหาสุญญตา นิพพานโปรด ไม่ใช่ผู้โปรด ทุกอย่างมันก็จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเท่านั้น มันก็เลยกลายเป็นไม่มีขอบเขตล้างกันไปเอง ตามที่ดำรินั่นแหละ คือดำริต้องดำริขึ้นเพราะดำริขึ้นมันเป็นกำลัง กำลังสมาบัติไปด้วยในดำรินั่นแหละ สมาบัติสุญญตา เนี่ยไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน เนี่ยดำริขึ้นไอ้เนี่ย มันเป็นดำริที่มันไม่เอาในตัวดำริ แต่มันเป็นกำลัง ดำริขึ้นมาแต่ละครั้งมันเป็นกำลัง อันนั้นคนที่มันเปิดไอ้ระบบของจักขุ ทิพจักขุมันเปิด มันจะเห็น ดำริมันแต่ละครั้งอนุภาพมันมากกว่าเดิมอนุภาพของการล้างมันมากกว่าเดิม เหมือนกับนิวเคลียร์ลูกมันใหญ่ขึ้น เออลูกมันใหญ่ขึ้นอนุภาพมันมากขึ้น อนุภาพในการล้างล้างมันก็มากกว่าเดิม ไม่ใช่ไปแบบทื่อๆนิ่งๆไปโอ้ยมึงเอากะลาไปด้วยเนาะ มึงเดินไม่ได้มาเอากะลาไปด้วยเหรอกะลาครอบไปด้วยหรือไงวะ พูดไปพูดมาก็โดนก็เฉย เดินไปขนาดเดินไปมันยังเอากะลาไปด้วย นิ่งๆไปเฉยๆมึงเอากะลาไปด้วยเหรอ ครอบไปด้วยอย่างนั้น แล้วต้องขยันดำริ อุตส่าห์ให้เคลื่อนไหวแล้วไง ไม่ใช่กบจำศีล เอารูมาครอบกบอยู่ เอาพงมาครอบกบอยู่ อุตส่าห์ให้เดินแล้วอย่าไปเดินนิ่งๆเฉยๆไม่ใช่ต้องระลึกล้างตัวระลึกไปด้วย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา เออขยันเลยสิขยัน ระลึกขึ้นมาล้างกันในตัวระลึก บางทีมันติดตัวกำหนด กำไว้เลยกำหนดนี่คือมันกำเอาไว้ไงมันเยอะ กำหนดจิตกำหนด ดูกำหนดรู้กำหนดเห็นกำหนด นิ่งกำหนดเฉยกำหนดเบกขามันกำไว้เลยกำหนดมันกำไว้เลย เยอะขนาดยืนเดินอยู่มันก็ยัง กำอยู่นั่นแหละเออมันมันไม่แบทิ้งแบไม่บานทิ้งบาน ก็ต้อง นุสติแห่งการตัดขึ้นมา อย่างนี้นะไปแบบนี้นะ ขยัน ตอนนี้ก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละแต่มันก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยก็ท่ามกลาง ไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็ถ้าดำริ ล้างไปตามท่านบอกก็มันก็ไม่มีขอบเขตไปเอง มันยิ่งกว่าประเทศไทยประเทศไหนประเทศนั้นมันไปเอง ท่ามกลางแบบไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆล้างไปเรื่อยๆ ฟังในไลน์มันก็ไม่เหมือนมาฟังต่อหน้าท่านเนาะ
ค่ะ
เออมันไม่เหมือนกันนะไม่แปลก
จะรีบตอบเลยค่ะ
อืมไม่เหมือนหรอกยังไงก็ไม่เหมือน ทุกประเทศ ก็เลยต้องพากันมา แล้วยิ่งมาพาเดินโปรดอย่างเวียด อย่างเนี้ย ตอนในบ่ายถ้าท่านไม่ได้ทำงานอะไรอยู่ก็มาพาเดินโปรดในศาลา ตลอด ชาวทั้งจีนทั้งเวียดนามทั้งไทย เดินไม่อยู่นั่นแหละ ท่านก็กระตุ้นให้อะไรแล้วไปด้วยก็ดีนะ อยู่ที่ตรงตรงที่ต้องระลึกขึ้นมาล้างตัวในตัวระลึกเองเรื่อยๆไม่งั้นจะบอกแล้วมันจะคุ้นเคยนิ่งกำกับไปเรื่อยเฉยกำกับไปเรื่อยเลย ตัวนิ่งตัวเฉยครอบไปเรื่อยๆเลย ครอบไปเลยบล็อกไปเลยอย่างเงี้ย เหมือนว่าเดินมันก็อยู่แค่เดินอะไรอย่างเงี้ย ยืนก็อยู่แค่ยืนรู้ก็อยู่แค่รู้มันอยู่แค่นั้นเลย มันโดนตัวนิ่งบล็อกเอาไว้โดนตัวเฉยบล็อกเอาไว้ ดำริไปมันก็อยู่แค่ตัวดำริมันไม่มันไม่ยิ่งไปกว่าตัวดำริอีกแล้ว มันต้องใช้ดำริประเภททิ้งตัวดำริเองดำริ ไม่เอาตัวดำริเองมันจะได้ยิ่งกว่า ถ้าไม่ใช่ก็รู้ก็ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่ ทำไมก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนเดิม อยู่วะยิ่งกว่าเดิมอีกวะยิ่งกว่าเดิมอีกอืม นะมันให้มันยิ่งกว่าวสีไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สลายทุกจุด สลายทุกตัวกำหนดให้อยู่แล้ว มันสลายทุกตัวกำหนดที่กำหนดมากรรมมาเนี่ยมันสลายให้อยู่แล้ว กำหนดดูกำหนดรู้กำหนดเห็นกำหนดนิ่งกำหนดเฉยกำหนดสติกำหนดสมาธิตบะฌานญาณกำหนดเบากำหนดว่างมันจะสลายตัวกำหนดให้ทั้งหมดแม้แต่กำหนดว่างมันก็ยังไม่ใช่เลย มันก็ยังเป็นตัวกำหนดอยู่ ละสังขารไปก็เห็นได้คาอยู่ตรงโพรงก็เล่าโพรงก็รอบโพรงก็แต่คาอยู่ตรงโพรง ตัวกำหนดว่าง มันกลายเป็นตัวกรรม ฮะ ทิ้งมันทั้งทิ้งทั้งไม่ทิ้ง ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งอย่างเงี้ยเออไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยดำริเข้าไปดำริล้างดำริเข้าไป เดี๋ยวมันจะล้างตัวกำหนดให้ทั้งหมดเลยไม่ว่ากำหนดว่างหรือกำหนดไม่ว่างหมดตัวกำหนดเรียบร้อยมึง กลายเป็นไม่มีขอบขอบเขตกันอยู่ตลอดอะไร ดังนั้นไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันยิ่งกว่าสีเลย ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง เออ ไม่ต้องตูไม่ต้องบานกันแล้วหมดตัวหมดบาน แล้วก็ให้มันให้มันไปด้วยกันนะทุกอย่างไปด้วยกันนะ ไปด้วยกัน อย่าแยก อะไรจากอะไรมันไปไปด้วยกัน มันจะได้เป็นการโปรด ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยให้ไปด้วยกันกับทุกอย่างนะ มันจะได้ไร้ร่องรอยล้างทุกอย่างไปด้วยกันนะ ไปด้วยกันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่เหรอวะ เออ ไปด้วยกันแบบไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ นั่นแหละมันดับล้างไปด้วยกันดีนะ